สวัสดีค่ะ คิดถึงรถ Ford ต้องมาออกรถ Ford กับอ๋อมแอ๋มนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะพบกับแอมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้ค่ะพาพี่ๆนะคะมาชมรถแต่งหล่อๆที่อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นของ Wildtrak ค่ะพี่ๆแล้วก็เป็นตัวขับ4ด้วยนะคะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทค่ะพี่ๆด้านบนสุดตรงนี้อ๋อมแอ๋มนะคะ ได้แต่งชุดแต่งให้พี่ๆนั่นเองนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตรงนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ มาด้วยรูปม้าโดดเด่นมากๆเลยนะนี่ม้ากระโดดสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเน้นโทนสีดำเนาะสีดำเงาแต่สีดำด้านดำด้านนั่นเองนะคะ กระจังข้างหน้าก็ฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบนี้เลยนะคะ มีไฟสีส้ม 3 จุดแบบนี้เลยนะคะเท่ๆนอกเหนือจากนั้นยังเพิ่มในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ เป็นกันชนของรุ่น Hamer นั่นเองรุ่น King Series นะคะพี่ๆแน่นอนอยู่แล้วรุ่นท็อปเนาะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ double light นะคะ ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ คิ้วล้อค่ะ เป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดค่ะพี่ๆคะแล้วก็มีให้เลือก 3 แบบเลยนะ แบบมีหมุดแบบฟันเฟืองแล้วก็แบบเรียบนะคะพี่ๆสามารถเลือกได้นะ ตรงนี้นะคะได้ใส่ในส่วนของปีกนกนะคะ ปรับองศาหน้ายางนะคะ พร้อมกับอันนี้ปีกนกเป็นของปีกนก Profender นะคะ พร้อมกับใส่ในส่วนของโช้คแล้วก็ sub tank นะคะ sub tank ตรงนี้นะคะพี่ๆสามารถหมุนได้นะคะถึง 8 ระดับเลยทีเดียวนะคะ เลข 1 ถึงเลข 8 นะคะพี่ๆสามารถหมุนปรับได้นะ แล้วก็ในส่วนของแม็กยางนะคะพี่บอกเลยว่าโตมากๆเลยขนาดของยางจะเป็น 33คูณ12.5 แล้วก็แม็กขอบ 20 ค่ะสำหรับลายแม็กนะคะพี่สามารถเลือกได้นะ ว่าอยากรับลายแม็กไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอบส่งให้ด้วยนะ ยางจะเป็นยางของโอตานิค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้าไปถอดอันเดิมออกใส่อันใหม่เข้าไปค่ะพี่ๆคะก็คือบันไดข้างของ Hamer นะคะ รุ่น Shadow Series นะคะ แข็งแรงทนทานทำความสะอาดได้ง่าย ชุดครอบมือจับใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ชุดครอบดำทั้งหมดแอมใส่ให้หมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดใส่แล้ว แต่ในส่วนของเราหลังคาด้านบนตรงนี้มีมากับตัวรถนะคะ แต่ทำการพ่นสีเข้าไปนะ ให้รับกับโทนของตัวรถเป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มเสริมเติมเข้าไปนั่นคือในส่วนของด้านท้ายตรงนี้นะคะ ถอดอันเดิมออกแล้วใส่อันใหม่เข้าไปค่ะพี่ๆนั่นคือของ Hamer รุ่น Warrior Series นะสำหรับอันนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะ เป็นที่นิยมมากๆด้วยเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะแอมก็ได้ใส่ในส่วนของครอบฟอนต์ตัวอักษร FORD ให้ไปนะคะ ก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เว้าโลโก้ Ford ยังคงเว้นไว้นะคะ เพราะว่ามีกล้องมองหลัง เพิ่มเติมในส่วนของตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถของเรานั่นเองอะคริลิกเรนเจอร์ตรงนี้ใส่เพิ่มเข้าไปให้นะคะ แล้วที่เพิ่มขึ้นมานี่เลย กันชนของ Hamer ค่ะ รุ่น Nova Series ค่ะพี่ๆคะนะคะ เป็นกันชนท้ายที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับกันชนหน้าเลย มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง 2 ห่วงนะคะสำหรับห่วงลากจูง พ่นได้พ่นสีได้นะคะ นี่เป็นใส่พ่นสีดำดำด้านนั่นเองนะ ปกติจะเป็นสีแดงนะพี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ไฟ LED ตรงนี้นะคะ ไฟถอยนะ ก็มีมาให้พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้ด้วยนะคะพี่ชมรถแต่งเท่ๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกชอบไหม ถ้าชอบง่ายนิดเดียวค่ะพี่โทรมาหาแอมเลยโทรมาเลยที่เบอร์ 084-232-6265 แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรถแต่งเท่ๆแบบนี้ พี่ๆต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแอมไว้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ